รับแจ้งจากวิทยุเหตุบุคคลวิกลจริตเมาอาละวาด เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็คือเป็นผู้ชาย มีลักษณะเมาและชอบเดินเข้าออกบ้านคนอื่น แต่ไม่ได้ทำลายข้าวของหรือว่าทำอะไรที่เกินไป และมีผู้หญิงน้องสาวเขาและพี่น้องได้พบเห็นอาการนี้เขาก็เลยเป็นห่วงและก็เลยแจ้งตำรวจมา พอไปถึงเหตุการณ์นะครับ ทีมเจ้าหน้าที่ก็ได้สังเกตเฝ้าระวังสังเกตเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆ ก่อนที่เราจะมาก็มีเจ้าหน้าที่กู้ชีพตำบลมาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็คิดว่าญาติน่าจะเรียกกู้ชีพมาเพื่อที่จะนำตัวเขาไปรักษาอาการนี้ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย ซึ่งน่าจะคุยยากพูดยากก็เลยแจ้งตำรวจมา แต่พอเราสังเกตดูนะครับ น้องสาวเขาพยายามที่จะกล่อมเพื่อที่จะให้เขานั้นขึ้นรถไป แล้วก็จะหลอกล่อให้ไปรักษาที่โรงพยาบาล สังเกตจากที่ครอบครัวเขาเจรจาแล้ว ดูท่าน่าจะไม่มีผล ทีมสายตรวจก็มีแผนจะช่วยเหลือเขาโดยการควบคุมตัวเขาและนำพาเขาไปที่โรงพยาบาล เราก็เห็นว่าลักษณะของชายนี้มีลักษณะล็อกแรกแล้วก็พูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง และมีลักษณะเหมือนเมา ลักษณะการเสพสิ่งเสพติดมา
เนี่ย กูนั่งไปนำก็ได้ กูคนขังร่วมก็ได้ หรือกูขังเป็นหมู่ก็ได้
ลุงไปนำนี่
ไปนำ ไปนำ เดี๋ยวกันนี่ เขาเป็นยังไงคนบอก
ไปเขาบ่ให้ เขาบ่ให้เขาไปเด้เนาะ
เห็นบ่ คนเขามอง เห็นบ่ คนเขามองน่ะ นั่นเห็นบ่ เขามอง เห็นบ่ เมื่อกี้ยังได้ด่าเขาเลย เพราะว่าเขามอง
ให้น้องไปนำไป ไป
เนี่ย
ก็ไปนำก็ได้
เออ เขาก็อยู่คนละฝั่งไง มึงก็อยู่ฝั่งหนึ่ง กูก็อยู่ฝั่งหนึ่ง อยู่เป็นเพื่อนกัน
ว่าไปกินข้าวกับเฮียนกัน
ไปกินข้าวเฮียนเขา
ตักก็กินแล้วเว้ย
แล้วไป บ่แม่น บ่แม่น บ่แล้วเด้
เอาไปบ่ได้ ไปเฮียน ไปเมือเสียงตัว
เมือไส บ่แม่น
ขับฝากบ่ได้ ขับฝากบ่ได้เด้
มันข้ามลาวบ่ได้
ไปบ่ได้ดอก น้ำมันท่วม
ไปบ่ได้เลยเนาะ ปากหาเสีย ให้เอ็มเอารถมาตรงไปหาเสีย
ต้องขี่คันนั้นน่ะ
เอ็มก็ไปนำ
และในจังหวะนั้นเขาก็มีลักษณะท่าทีที่จะหนีจากพื้นที่นี้ เจ้าหน้าที่สายตรวจก็เลยห้ามไว้ เขาก็มีลักษณะฟึดฟัดกำลังขึ้นมา ทีมก็เลยต้องควบคุมโดยการใส่กุญแจมือ เป็นการควบคุมนะครับ ไม่ใช่การจับ นี่คือการช่วยเหลือเขาและครอบครัวเขา
พอแล้ว พอแล้ว มันสิเจ็บ มันเจ็บ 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 เบิ่ง เบิ่ง อย่าปาก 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 มันเจ็บ อย่าปาก มันเจ็บ มันเจ็บ เบิ่ง
จะได้ยินคำว่า อย่าปาก มันเจ็บ มันเจ็บ หมายความว่าอย่าขยับ อย่าขยับ เดี๋ยวมันจะเจ็บไปมากกว่านี้ อย่าขยับ อย่าฟึดฟัด ให้เชื่อฟังเจ้าหน้าที่นั่นเอง
เอาโทรศัพท์ไปนะ
มีหยังมาอยู่นี่
หาบอกกี่ไร่หลายเนาะ มีหยัง ถึงอันนี้ก็ในโทรศัพท์จะมีนะ
อันดับแรกที่เราควบคุมได้ เราต้องตรวจค้นในร่างกายของเขาว่าเขามีอาวุธไหม ว่ามีอะไรที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่คนอื่นได้
ซื่อๆ ดอก อย่าไปอยากเพิ่น
เยี่ยม
กดไป
กดเกียร์ให้ไปบ้านเดี๋ยวพอลงข้างนอกนะครับ ไปอยู่ครับ
ชื่อว่าหยัง
เจ้าที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ โอ้ มันไก่ตัดผ้าเมีย
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าติง อย่าติง มีดสิบาด มีดสิบาด
มีดมันยัง
ล้วงลงไปมันสิบาด
มันสิบาดมือเพิ่น มันสิบาดมือ
มีให้กำรถกำ
จังหวะนี้ตอนที่ผมล้วงเข้าไปในกระเป๋ายีน กางเกงยีนด้านหลังเขา มือผมมันไปสัมผัสอันหนึ่ง เป็นลักษณะของมีคม พอผมค่อยหยิบออกมา มันเป็นกรรไกรตัดได้ จะบอกว่ามันอันตรายมากๆ เลยสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานแบบนี้ เรามาช่วยเหลือเราต้องไม่บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้มากที่สุด
เพิ่นบ่ได้หยังดอก
กินยาอยู่
อยู่ก็ให้กินอยู่นะครับ
กินยาอยู่บ่ ยาโรงพยาบาลนี่กินบ่
กินนะครับ ยาหวาน
อย่าว่าบ่ได้กินจักมื้อแล้ว
ครับ
บ่ได้กินจักมื้อ
โอ้ เท่ๆ ก็ได้ครับ
พอเราได้ตรวจค้นกระเป๋านะครับ ก็เจออุปกรณ์ในการเสพยา ซึ่งผมจะสังเกตเห็นไฟแช็ก ซึ่งจะเป็นไฟลอย ก็คือไฟเล็กๆ ในการเผาไหม้
น้ำขวดมีบ่
ประเภทหนึ่ง
เอาไว้ล้างมือเนี่ย
หลังจากนั้นเมื่อเรารู้ว่าปลอดภัยแล้วก็นำส่งรถกู้ชีพเพื่อที่จะนำส่งโรงพยาบาลต่อไป และเราก็ต้องขับรถตามมาที่โรงพยาบาลด้วย เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนควบคุมพาไปปัสสาวะ เพื่อนำปัสสาวะนั้นมาตรวจหาสารเสพติดต่อไป พอเราไปนะครับ ก็ปรากฏว่าห้องน้ำที่โรงพยาบาลเขากำลังทำการก่อสร้างใหม่นะครับ ก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องไปที่ห้องพักผู้ป่วยใน ในขณะที่พาไปมันก็มีลักษณะที่ดีด เขาเรียกว่ามันดีดนะ มันอยู่นิ่งไม่ได้ เหมือนไม่มีสมาธิ ยึกยึกยักยัก
ข้างในอยู่บ่ อย่าปากแดงนะ เขานอนเด้อ
ไปถึงห้องน้ำนะครับ กุญแจมือมันล็อกด้านหลัง ซึ่งมันต้องใส่ด้านหน้าเพื่อที่เขาจะควบคุมในการปัสสาวะได้ ถามว่าทำไมไม่ใส่ด้านหน้าตั้งแต่ครั้งแรก ไม่ครับ เพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าข่าวที่มันเคยออกมาแล้ว เวลาที่นำส่ง มันจะชอบ มันจะคิดอยู่ในใจว่ามันโดนจับแล้วเนี่ย มันก็จะรีบที่จะเอาชีวิตรอด อาจจะพุ่งไปที่พวงมาลัยและทำให้พวงมาลัยหมุนแล้วก็เสียหลักได้
เหยียดขาไปทางไหน เออ หมุน เอา เออ เอาขาทับกัน เอาขาทับกัน เออ เออ แม่น ถูกต้อง
การที่เราจะทำอะไรเราต้องรู้ว่าเราได้เปรียบและอยู่เหนือกว่า เพื่อป้องกันที่เราจะไม่เกิดอาการบาดเจ็บ
เอา ยกขึ้น นอน นอนลง นอนลง
ปกติแล้วเวลาใส่กุญแจมือด้านที่เปิดกุญแจมันจะอยู่ข้างบน ในจังหวะที่ชุลมุนนั้น ไม่ต้องรีบใส่กุญแจมือ แต่มันกลับอยู่ด้านล่าง
คันติงมันเจ็บแฮงเด้
มันก็เลยจะสลับไปอยู่ด้านหน้าเพื่อที่จะให้เขานั้นปัสสาวะได้
อ๋อ อย่าติง อย่าติง มันสิบาดมือ โอ้ย บ่มีครับ บ่มีหรอก
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขามีอาการยึกยัก ทั้งๆ ที่เราสั่ง ใช้คำสั่งอยู่ตลอดว่าอย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับนะ อาการที่เขาดีดเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้สักเท่าไหร่ ในขณะที่นั่งอยู่โรงพยาบาลผมได้สอบถามว่าเขาได้เสพยามาไหม เขาก็ยอมรับว่าเขาเสพยามา 4-5 เม็ดในสำหรับวันนี้ ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ตัวว่าเขาน่ะแบบยึกยักยึกยักลักษณะไม่ปกติ เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองให้ปกติได้ และหลังจากที่เสร็จจากห้องน้ำก็มาที่ห้องเอ็กซเรย์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเคสนี้ทำไมมาเอ็กซเรย์ปอด ปกตินั้นเคยพาไปแต่ตรวจหาสารเสพติดทางปัสสาวะนั่นเอง พอดีว่าเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์เขาก็ต้องระวังไว้ ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลข้างในด้วย และหลังจากนั้นก็นำพาเขาเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินเพื่อที่จะรักษาอาการกับแพทย์ต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่สายปฏิบัตินะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม